สวัสดีครับ กลับมาพบกับเนื้อหาการใช้งานตัว SQL Server กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่แล้วนะครับผมได้คุยถึงวิธีการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ ก็คือเราได้สร้างตัว Demo ขึ้นมา แล้วผมก็บอกว่าข้อมูลนะครับ ในฐานข้อมูลจะถูกจัดเก็บในรูปตารางนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการสร้างตารางเพื่อที่จะใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสมมุตินะครับผมมีตัวอย่างง่ายๆอันหนึ่งมาดูนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ Copy มาจากตัวหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับ ว่าส่วนใหญ่เรามีโทรศัพท์เราก็จะมีตัว contact list ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะเก็บชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เบอร์อีเมลนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วยังมีเก็บข้อมูลอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับ จะเก็บวันเดือนปีเกิดบริษัทที่ทำงานก็ได้ แต่สมมุติผมต้องการที่จะจัดเก็บข้อมูลนะครับแค่ สี่ ตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ผมจะเข้าไปสร้างตารางเพื่อจะเก็บข้อมูลอันนี้ได้ยังไงนะครับมาดูกลับมาที่ Management Studio ตรงที่ Tables ตรงนี้นะครับ ก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือก Table ตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่า ในตารางของเรานะครับ ข้อมูลที่จะจัดเก็บเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราจะจัดเก็บอะไรในตัวตารางจะเรียกว่าเป็น column name นะครับ อย่างเช่นอันแรกผมบอกว่าเป็น first name นะครับ data type นะครับ ก็คือตอนที่เราจะจัดเก็บข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลต้องบอกก่อนนะครับ ว่าข้อมูลที่จะจัดเก็บเนี่ยเป็นประเภทไหน เรารู้ว่าชื่อนะครับ คงเป็นตัวอักษรแน่นอนนะครับ เราก็สามารถเลือกประเภทได้นะครับ ซึ่ง ประเภทของข้อมูลก็มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะครับแบบเบื้องต้นเราก็บอกว่าเราเลือกเป็น nvarchar ไว้ก่อนนะครับ nvarchar ก็คือจะเป็นการเก็บข้อมูลแบบ ข้อมูลที่เป็นสตริงตัวอักษรแบบ Unicode นะครับ ตัว n ตัวแรกนะครับ ย่อมาจาก national นะครับ ซึ่งในเซนส์ของ SQL ก็คือหมายถึงอนุญาตให้เก็บตัว Unicode เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเก็บ ชื่อนะครับ เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอะไรก็ได้นะครับ แล้ววงเล็บ ห้าสิบ นี่ก็คือความยาวสูงสุดของชื่อนะครับ อย่างเช่นผมคิดว่า ห้าสิบ เนี่ยเพียงพอนะแต่ถ้าคิดว่า ห้าสิบ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอใครชื่อถึง ห้าสิบ ผมบอกว่าเอา สามสิบ ผมก็พิมพ์แบบนี้ได้ นะฮะ แล้วก็ตรง allow nulls นะครับ เป็นตัวบอกว่าจะอนุญาตให้มีค่าว่างได้หรือเปล่าในชื่อ ซึ่งผมบอกว่าไอ้ปกติเราจะเก็บชื่อเนี่ย ชื่อเนี่ยจะต้องมีค่านะครับ ห้ามมีค่าว่างๆ หรือว่าเป็น blank นะฮะ ผมก็ uncheck ตัวนี้ ถัดมา last name นะครับ last name ผมก็บอกว่าเป็นตัว nvarchar เหมือนกันนะครับ ก็บอกไปจะเลือกแบบนี้หรือพิมพ์เองก็ได้นะครับ อ่านามสกุลให้ยาวหน่อยนะครับ คือคราวนี้อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง วิธีการจัดเก็บตัวอักษรในตัว SQL นะครับ ถ้าจะแยกเป็นประเภทหลักๆ ก็จะบอกว่าเป็น ความยาวแบบคงที่หรือความยาวแบบไม่คงที่ตัว var นะครับพอหลังตัว n เนี่ย ย่อมาจากตัว variable นะครับ ความหมายก็คือว่าจะเก็บ ตัวอักษรแบบความยาวแบบไม่คงที่ แล้วก็เก็บด้วยรหัสของ Unicode โดยที่ความยาวสูงสุด ห้าสิบ ตัว หากว่านามสกุลสมมุตินะครับ สั้นมีแค่ สิบ ตัว เครื่องก็จะใช้เนื้อที่แค่ สิบ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเป็นกังวลมากนะครับ ตอนที่กำหนด นะเพียงแค่ว่าสิ่งที่กังวลคือค่าสูงสุด คือเครื่องจะไม่สามารถเก็บนามสกุลที่ยาวเกิน ห้าสิบ ตัวได้นะครับ ในลักษณะเช่นนี้ อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับ first name last name คราวนี้ last name เราบอกว่าเออบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขานามสกุลอะไรนะครับ แต่ชื่อเรารู้เพราะฉะนั้นตรง last name ก็อาจจะติ๊ก ว่า allow null นะครับ ก็คืออนุญาตให้มีค่าว่างได้นะฮะ ถัดมานะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือ อันนี้นะครับ โทรศัพท์มือถือเราจะจัดเก็บเราก็เป็นตัว nvarchar อีกนะครับ เผื่อไว้ก่อนนะฮะ อันนี้อาจจะบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ เกิดบางทีเราพิมพ์แบบมีวงเล็บมั่งขีดมั่งเข้าไป คิดว่า ยี่สิบ ตัวน่าจะพอเราก็พิมพ์แบบนี้นะฮะ แล้วก็อีเมลนะครับ ก็ nvarchar อีกนะครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเก็บเพิ่มเติมนะครับ วันเกิดนะครับข้อมูลนอกจากเก็บเป็นตัว text ธรรมดาแล้วนะครับ เรายังสามารถเก็บเป็นวันเวลาได้นะครับ อย่างเช่นวันเกิดนะครับ เราก็มาดู ข้อมูลเป็นประเภท date นะครับ ข้อมูล date เนี่ยของ SQL ก็มีให้หลายแบบนะครับ อย่างเช่นในที่นี้เห็นถ้านับดูเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างน้อย สี่ ตัวละนะครับ คือ date อย่างเดียวจะหมายถึงว่าเก็บข้อมูลเฉพาะวันนะครับ ไม่มีส่วนของเวลาอย่างเช่นวันเกิดนะครับ เอาเฉพาะวันก็พอก็คลิกเป็น date แบบนี้เป็นต้น สมมติผมเอาแค่นี้แบบง่ายๆก่อนนะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องสั่ง save นะครับ ตารางอันนี้เข้าไปนะครับ จะกด Ctrl S หรือว่ามาคลิกไอคอน save ตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ผมเอาแบบง่ายๆ คลิกไอคอนนี้แล้วกัน save แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ สมมุติผมตั้งชื่อว่า contact แล้วกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดโอเคนะครับก่อนที่เราจะกดโอเคมาคุยตรงนี้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ คือบางที่นะครับก็จะแนะนำให้ว่าถ้าเป็นชื่อตารางนะครับ เราจะใช้เป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ contact ก็จะเติม s เข้าไป เพื่อให้เป็นตัวบอกว่าในหนึ่งตารางจะเก็บข้อมูลหลาย ๆ แถวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับความชอบนะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราไปทำงานในที่ไหน ว่าเขามีมาตรฐานในการตั้งชื่อตารางยังไง นะฮะหรือว่าบางที่นะครับอาจจะชอบแบบนี้ก็คือ ใช้แบบฮังการีนก็คือเติมตัว ที บี แอล เข้าไปย่อมาจาก table นะครับก็ได้แต่ของผมนะครับเอาแบบง่ายๆก็พอตั้งแบบนี้ contact นะฮะกดโอเค อพอกดโอเคปุ๊บนะครับ เราจะเห็นตรงนี้ชื่อว่า contact นะครับแล้วตารางที่เราสร้างขึ้นมาอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นโชว์ในนี้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็อยู่ที่ tables ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ ให้ refresh หรือว่าจะกดฟังก์ชัน key เอฟ ห้า ก็ได้นะครับหนึ่งครั้ง อ่าคราวนี้เราก็จะได้ตัว contact ขึ้นมาละ นะครับอ่าคราวนี้มาดูนะครับเอ๊ะตอนที่เราตั้งชื่อเราตั้งชื่อว่า contact แต่ทำไมตอนสร้างออกมานะครับ เครื่องมีคำว่า ดี บี โอ แล้วก็มี dot ให้ด้วยนะครับ ดี บี โอ ตัวนี้นะครับเป็นตัว schema นะครับ ซึ่ง สำหรับเนื้อหาของเรานะครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่อง schema ณตอนนี้นะครับ แต่ให้รู้ว่าตัว ดี บี โอ เป็นแค่ schema default นะครับ ย่อมาจาก database owner นะฮะ คอนเซปต์คร่าวๆนะครับของ schema ก็เป็นคล้ายๆเป็นการจัดกลุ่มตารางอย่างเช่น ตารางกลุ่มนี้เป็นของ human resources ตารางกลุ่มนี้เป็นของ marketing นะฮะ ซึ่งรายละเอียดอาจจะขออนุญาตกล่าวไว้ในภายหลังแล้วกันนะครับอพอแบบนี้เราก็จะได้ตารางตัว contact ขึ้นมานะครับอลองคลิกบวกเข้าไปดู นะในตารางก็จะมีข้อมูลเยอะแยะบอกว่าเรามีคอลัมน์อะไรบ้างเห็นไหมครับ ลองดูเนี่ยเหมือนกับตรงนี้เลยนะครับ ที่สร้างขึ้นมา อ่าคราวนี้ ลองมาดูวิธีการใส่ข้อมูลแบบคร่าวๆเข้าไปในตารางนะครับ ก็หลักการนะครับก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือก edit top สองร้อย rows แบบนี้นะครับ อ่าเราก็จะเห็นเป็นหน้าตาเป็นตารางนะครับ ตรงส่วนหัวก็จะเป็นคอลัมน์ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ว่าจะใส่ข้อมูลอะไรนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมใส่อ้าว Peter Parker เข้าไป นะฮะ เบอร์ mobile นะครับ ศูนย์ เก้า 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 แบบนี้ก็ได้นะฮะ อีเมลนะครับ peter at gmail ละกัน com วันเกิดนะครับ โดยปกติแล้วเราจะใส่เป็นปีขีดเดือนขีดวันนะครับสมมตินะครับผมใส่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เดือน สิบ วันที่ ห้า ละกันแบบนี้ อลองสังเกตนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายแบบตกใจแบบนี้ เครื่องหมายตกใจแดงๆแบบนี้หมายความว่าเซลล์นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงค่าใช่ไหมครับ จากเดิมที่มีค่าเป็น null หมดเลย นะ เป็นแค่ตัวบอกแค่นั้นเองว่าข้อมูลยัง ไม่ได้ถูกเซฟ มีการเปลี่ยนแต่ยังไม่ถูกเซฟ แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงด้านซ้ายมือนะครับ ของตัวเลือกแถวเนี่ยจะมีเป็นไอคอนแบบ เป็นดินสอ แล้วก็มีจุดๆๆเนี่ยก็คือหมายความว่าแถวนี้กำลังแก้ไขนะครับฉะนั้น ตอนที่เราแก้ไขนะครับ พอเราต้องการที่จะเซฟนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อนตัว เคอร์เซอร์ของเราไปอีกแถวหนึ่งนะครับ มันถึงจะเซฟให้นะครับ อันนี้จะแตกต่างกับ Excel นะครับ ถ้าเป็น Excel พอเราคีย์เข้าไปอย่างเช่นในเซลล์ที่เป็น first name Peter เข้าไปเนี่ย Excel ก็จะเซฟให้เลย แต่ SQL นี่จะไม่เซฟนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะเซฟก็คลิกมาที่แถวที่สอง นะครับ อ่า คราวนี้ก็จะเป็นการเซฟละนะครับ อ่า คราวนี้ลองใส่ชื่ออีกสักคนสองคน แล้วกันนะครับ สมมุติใส่ชื่อ Ann เข้าไปแล้วกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เป็น and อ่าอย่างเช่นอันนี้เป็น outlook dot com วันเดือนปีเกิดนะครับ สมมุติว่า หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ สิบ ยี่สิบสาม อ่าแบบนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้คือวิธีการใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่เน้นนะครับ อันนี้เรากำลังเรียนรู้วิธีการใช้งานนะครับ ตัว Microsoft ก็เลยสร้างตัว Management Studio แล้วก็ให้เราสามารถบันทึกข้อมูลเข้าไปในตารางได้โดยตรง แต่โดยปกติแล้วตอนที่เราทำออกมาเป็นแอปพลิเคชันโปรแกรมสำเร็จรูปเนี่ย วิธีการนำข้อมูลเข้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากโปรแกรมพวกแบบนี้นะครับ จะมีคนเขียนหน้ากากขึ้นมาให้ แล้วก็ให้ผู้ใช้นะครับ กรอกข้อมูลเข้าไปในแต่ละช่อง แล้วอาจจะกดปุ่ม Save เข้าไปก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไป เซฟลงในฐานข้อมูลนะครับ เอาละครับสำหรับวิธีการสร้างตัวตารางอย่างง่ายๆนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ